เอาไงอ่ะ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
รอสักครู่นะคะระบบมีปัญหานิดนึงนะคะ
เฮ้ยพูดพูดพูดไม่ได้ยินไม่ได้ยินเดี๋ยวทดสอบเสียงก่อนเดี๋ยวรอ ทดสอบทดสอบ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ โอเค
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 สวัสดีค่ะทุกๆคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
มาสวัสดีครับไปเริ่มโปรกันเลยดีกว่า
โอเคนะคะเดี๋ยวมาบอกโปรดีๆให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะโปรนะคะวันนี้นะซื้อกรองอากาศนะคะแถมฟรีโฟมล้างสแตนเลสนะคะบอกเลยให้แค่สิบออเดอร์แรกให้แค่สิบออเดอร์แรกเท่านั้นนะคะไม่ว่าคุณจะซื้อกรองอากาศหรือซื้อกรองแอร์แถมไปเลยโฟมล้างสแตนเลสปกตินะคะโฟมล้างสแตนเลสน่ะกระป๋องละสองร้อยห้าสิบบาทวันนี้เราแถมให้ฟรี
แถมฟรีนะครับปกติไม่แถมนะปกติ Hurricane ไม่เคยแถมครับ
คุ้ม แถมฟรีปกติไม่แถมนะคะบอกเลยแถมฟรีให้กับลูกค้านะคะที่เข้ามาซื้อสิบออเดอร์แรกเท่านั้นนะคะ
อย่ารอช้าแจ้งรุ่นรถยนต์แจ้งปีแจ้งเครื่องยนต์เข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย
ได้เลยนะคะอยากใช้รุ่นไหนคอมเมนต์กันมาได้เลยใครใช้ก กรองอากาศแล้วซื้อกรองแอร์ค่ะกรองแอร์รุ่นรุ่นของ Hurricane เรามีแทบทุกรุ่นนะคะเรามีแทบทุกรุ่นเลยคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะลูกค้าคอมเมนต์กันมาได้เลย
มีคำถามมีคำถามจากทางบ้านครับเอ่อกรองสแตนเลสมันดียังไง
อ่ะกรองสแตนเลสนะคะลูกค้าใส่แล้วเนี่ยแรง ใส่แล้วแรง
แรง แรงยังไงแรงด้วยการ flow อากาศที่ค่อนข้างที่จะ โฟอากาศได้ดีกว่า กรองทั่วไปสามารถถอดล้างได้
ค่ะ ใช่ล้างทำความสะอาดได้รุนแรงได้
ใช่
ใช้แป้งสีฟันขัดได้นะคะบอกเลย
คือ ครับผมคือเดิมปกติแล้วเนี่ยกรองเดิมของรถยนต์เนี่ยเขาใช้แล้วเขาก็ทิ้งขยะมันเป็น
ใช่
โลกร้อนเป็นขยะอีกแต่กรองของเราใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปนานๆใช้ไปจนกว่ารถจะพัง
เออเอาง่ายๆอายุการใช้งานแปดปีถึงสิบปีเลยคุณใช้กรองอากาศของเราเนี่ยยันคุณเปลี่ยนรถซื้อคันใหม่ได้เลยกรองยังไม่พังเลยจริงๆอ่าเรารับประกันหนึ่งปีนะคะลูกค้าบอกเลยตัวเนี้ยจริงๆก็สามารถล้างด้วยน้ำเปล่าน้ำยาล้างจานแชมพูได้เหมือนกันนะคะ
ที่สำคัญของเรามีประกันหนึ่งปีด้วยนะครับ อืม อ่า ได้เหมือนกันครับ
ใช่แต่วันนี้บอกเลยเราแถมเรามีโปรดีๆให้กับลูกค้านะคะ
มีคำถามจากทางบ้านครับ เทียน่า ไอสามสามราคาเท่าไหร่
เอ่อราคาสแตนเลสราคา สองพัน บาทค่ะพี่ราคากรองสแตนเลสราคา สองพัน บาทนะพี่ซื้อในไลฟ์สดนี้หนูแถมโฟมล้างให้ฟรีหนึ่งกระป๋อง
จัดไปเลย
เออราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางได้หรือพี่จะโอนก็โอนได้ค่ะสะดวกอย่างไรพี่จัดมาเลยคอมเมนต์มาได้เลยนะคะพี่หนูส่งฟรีแล้วก็แถมโฟมล้างให้เลยโอเค
แพ้ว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 
มีอีกอย่างถ้าพี่กดไลค์กดแชร์นะคะหรือแท็กเพื่อนแท็กเพื่อนแท็กใครมาดูเนี่ยหนูแถมแมสเออแถมแมสเฮอริเคนให้อีก
แถมแมสไปอีกแถมแมสไปอ
บอกเลยีคุ้มมากเพราะแมสเนี่ยปกติขายอยู่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
ก ใช่ครับเป็นสินค้าพรีเมียมจากทางเฮอริเคน
ใช่มีลูกค้าเนี่ยวิ่งมาซื้อหน้าร้านก็มีนะเขาบอกว่าเขาชอบเออบอกเลยหนูแจกให้พี่ฟรีๆหนูแจกให้พี่ฟรีๆเลยเพียงแค่พี่กดไลค์กดแชร์ให้หนูนะคะและแท็กเพื่อนสามคน
มี เป็น Limited Edition จากเฮอริเคนเพียงทำอ่ะง่ายๆเลยครับผม
ใช่ ใช่ค่ะมีไม่บ่อยนะคะพี่แล้วของมีจำกัดด้วยบอกเลยคุ้มแสนคุ้ม ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ
มีคำถามจากทางบ้านครับ
ค่ะ
หน้าร้านอยู่ที่ไหนบ้างครับ
โอเคถ้าบริษัทนะคะเราตั้งอยู่ซอยซัมมี่ข้างโรงหนังเมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะส่วนถ้าเป็นใกล้เคียงเนี่ยลูกค้าทัก inbox เข้ามาสอบถามในเพจได้เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์หรือ ร้านตัวแทนที่ใกล้บ้านลูกค้าให้นะคะเพราะว่าตัวแทนเรามีทั่วประเทศไทย
อ่า
ต่างจังหวัดก็มีเออ
สามารถสั่งซื้อผ่านทางเพจได้เหมือนกันส่งฟรีเหมือนกัน
ใช่ส่งฟรีค่ะแต่ถ้าพี่ช่วงนี้ไม่สะดวกอยู่ในสถานการณ์โควิดก็สั่งเพจออนไลน์ได้เลยก็คือเพจ Hurricane Racing Performance เลยนะคะส่งฟรีนะคะส่งฟรี
ทักได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแอดมินแป้งรอตอบอยู
ใช่ รอตอบนะคะร่อตอบแล้วก็รอดูแลลูกค้าเลยใครมีข้อมูลส่งสงสัยอย่างไรสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะแป้งยินดีตอบหมดเลย
อ่ามีคำถามอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม
มีมี มีคำถามจากทางบ้านครับ
ค่ะ
เห็นบนโต๊ะมีกองผ้าด้วยกองผ้ากับกองเหล็กต่างกันยังไงแล้วก็ผมควรใช้กองอะไรดี
อ่า
อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบความ รวดเร็วเกี่ยวกับการขับรถยนต์เนี่ยผมแนะนำให้เป็นใช้กรองสแตนเลสดีกว่าเพราะรถเนี่ยต้องการการ flow rate ที่ดีการเผาไหม้จะดีขึ้นแล้วก็ทำให้อัตราเร่งเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกันที่กรองผ้าก็มีประสิทธิภาพที่ดีกว่ากรองกระดาษเดิมเนี่ยเดิมอย่างแน่นอน
ใช
เนื่อ่งจากว่าล้างได้เหมือนกัน คุณสมบัติพิเศษของเขาเนี่ยก็คือจะช่วยลดมลพิษ
เอ
บ้านเราช่วงนี้มลพิษเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
อ
save save ห้องเครื่องกันนิดนึงเวลา
อ่า
ขับรถเนี่ยเจอฝุ่นเจออะไรเนี่ยกรองตัวนี้ดักจับฝุ่นได้สูงสุดถึงเจ็ด
ใช่
พี เอ็ม ใช่นะครับ
ใช่ค่ะ สอบถามกันมาได้เลยนะคะสอบถามกันมาได้เลยในขณะนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์
อ่าอย่าลืมกดไลค์กด กดแชร์กันด้วยนะคะเอาไปแชร์ในกลุ่มคลับต่างๆได้เลยนะ
ดีเฮ ดีเฮ
คุณดูการนี้ครับ
ครับผมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาร่วมกิจกรรมสนุกสนุกกับทาง Hurricane ได้
เฮ้ยเขาถามว่าเห็นหมวกสวยอยากได้หมวกต้องทำยังไงอะน้องแป้ง
แถม
โอ้ยเอาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่กดไลค์กดแชร์ให้หนูลงในกลุ่มคลับนะคะสามกลุ่มนะแล้วก็แท็กเพื่อนนะคะสามคนเดี๋ยวเราแจกนะ
ซื้อสินค้า
โอเคก็ซื้อสินค้าของเราเราก็แถมเหมือนกันครับตัวนี้
อ่าแถมแถม
แถมน้ำยาแถมผ้า
มองไม่เห็น
แชร์แชร์กลับมาถ่ายรูปรีวิวกลับมาแจกเหมือนกันครับ
ไม่ล่าสุดเลย
อ้าวพี่ก้องเขาลูกค้าถามมาเนี่ยกรองสแตนเลสรับบูได้กี่ปอนด์
สี่สิบห้าปอนด์ครับเป็นบูทที่สูงสุดซึ่งเพียงพอต่อการใช้ในในรถส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะรับบูทได้เยอะขนาดนี้อยู่แล้วแต่ว่าของเราเอาอยู่ครับสี่สิบห้าปอนด์สูงสุดเพียงพอแน่นอนครับ
เอ อ
ถ้ามากกว่านั้นทำไงครับ
ถ้ามากกว่านั้นเหรอครับ
รถผมเปลี่ยนโบมาลูกใหญ่เริ่ม
ผมแนะนำให้เป็นกรองเปลือยเลยครับ
เออ
กรองเปลือยจะหน้าตาเป็นอย่างนี้กรองเปลือยหน้าตาเป็นอย่างนี้แต่จะเป็นสแตนเลสรับรอง
นี่เลย
flow rate ไม่มียุบไม่มีบุบไม่มีบี้แน่นอน
หกสิบปอนด์ครับวินบีด
หก
อ๋อ
ที่สำคัญยังมีตัวสินตัวบินบิดแต่ว่าเราเราไม่ได้เอามาโชว์
ยูบี เราไม่ได้เอามาโชว์นะคะตัวนั้นจะรองรับได้หกสิบปอนด์
โอ้ครับผม
ใช่เป็นเอ่อปากกรองฝาสองชั้นใช่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะของตัวกรองเปลือยเลย
ครับผม กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์นะลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์ใช้ดีมากครับโอ้ยขอบคุณค่ะพี่พี่ใช้กับรถรุ่นไหนอยู่นะคะฝากรีวิวได้เลยนะคะ
อ๋อขอบคุณครับคุณนนทวัฒน์ครับคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสุดยอดเลยครับขอบคุณค่ะ
คุณตั้มครับ ครับผม กดมาก
สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะลูกค้าหรือใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะไม่สะดวกพิมพ์เข้ามาทัก inbox เลยทัก inbox เพจเลยนะคะแป้งยินดีตอบลูกค้าทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทักมาได้เลยนะคะลูกค้า
สรุปโปรโมชั่นอีกรอบนึงให้ฟังหน่อยว่ามีอะไรบ้างวันนี้
โอเคค่ะวันนี้นะคะซื้อกรองอากาศแถมโฟมล้างสแตนเลสนะคะแล้วก็แถมหมวกเออแถมหมวกสวยๆให้กับลูกค้าเลยนะคะแถมหมวกสวยๆกับลูกค้าเลยบอกเลยแอบกระซิบแถมโฟมล้างสแตนเลสเนี่ยสิบออเดอร์แรกเท่านั้นนะคะ
วันนี้แจกแค่สิบวันนี้แจกแค่สิบ
เออเอาสิสิบออเดอร์แรกเท่านั้นนะคะสิบออเดอร์แรกเท่านั้น
มีมีพี่ถามมาวินบีหน้าตาเป็นยังไงกับสิบตอน
เออ โอเคค่ะเป็นแบบนี้ค่ะคุณพี่จะเป็นแบบนี้
นี่ครับจุดเด่นเลยนี่โคตรเท่เลยครับ
เออ บอกเลยเฟี้ยวฟ้าวมากมีลูกค้ารีวิวเยอะมากนะคะมีลูกค้ารีวิวเยอะมาก
อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า ขายดีขายดี
ๆให้ดู
เทน้ำเทท่าโคตรดีโคตรแรง
เนี่ยมีลูกค้ารีวิวตัวนี้เยอะมากๆพี่ก้องเขาบอกว่าโหแรงจริงครับพี่ใช้ดีมาก
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สวยไหมเนี่ยเออ
โอ้
ลูกค้าถ่ายมาให้ดูบอกสวยจริงครับแอดมินแป้งบอกเฟี้ยวมากเนี่ยทุกคนดูบอกเลยสุดจริง
เบาครับเบา กระดิ่งจะพัง
มันแบบมันได้ไงกองเราดีอ่ะเราก็ต้องบอกต่อ
ของของมันเท่มันต้อง
เอ
เอ้
อ
ยมันต้องอย่างนี้
เอาฝากกดไลค์กดแชร์ เราจะพบกันทุกวันเสาร์นะคะลูกค้าแล้วเราก็จะมาแจกโปรดีๆให้กับลูกค้าทุกวันเสาร์เลยเนาะ
ทุกวันเสาร์เตรียมตัวรอโปรโมชั่นดีๆจากไลฟ์สดของเราได้เลยครับ
ได้
มีอีกไหมมีอีกไหม
คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ
ถามกันได้ครับแอดมินไม่ดุแอดมินไม่กัดแอดมินฉีดยาแล้ว
เออ เอ้ยโควิด
อ่ะอ่ะอ่ะเอ๊ะเอ๊ะต้องต้องไลฟ์ไซน์ต้องเข้าแล้วครับไลฟ์ไซน์ต้องเข้าแล้วครับ
ไอนิดหน่อยไอนิดหน่อย
ไลฟ์ไซน์ตัวนี้ น้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาปกป้องเชื้อโรคป้องกันเชื้อโรคอเนกประสงค์ครับตัวนี้
อ่า บอกเลยโควิดต้องกลัว
โควิดก็เอาอยู่ตัวนี้
เนี่ย
ฉีดบนพื้นผิวได้ทุกพื้นผิวเช็ดอยู่ถึงสิบสี่วันเชื้อแบคทีเรียหมวกเหม็นอับตัวนี้จบ
เออ หมวกกันนงกันน็อกใช่ไหมพี่เออเนี่ย
หมวกกันน็อกใช่ตอนนี้ อ่าสาย biker ขับมาเหงื่อเหงื่อออกหมวกเปียกไม่รู้จะทำยังไงเอาไปตากแดดอ่าเดี๋ยวก็มันก็มีเรื่องไปโดนแดด
เออ อื ม
สมรรถภาพ
อันนี้โดนตรงโดนตัวได้ไหมคะพี่ก้อง
เดินได้ครับ
โดนได้เนาะกินได้ไหมกินได้ไหม
ครับผม แต่ก็ไม่แนะนำดีกว่าครับถ้าจะให้กิน
เอ อ เอาปกกับขวดละเท่าไหร่เนี่ยพี่อันนี้
ขวดละเท่าไหร่ตอนนี้
แพงไหมสี่ห้าร้อยถึงไหมพี่
โอ้ยไม่ถึงหรอกครับร้อยแปดสิบบาทก็พอเอาไปเลย
อุ้ย โอ้ ยถูกมาก
เอาไปในนี้เลยร้อยแปดสิบบาทไป
โอ้โหทุกคน
จัด เอาไปเลย
แล้วขวดเบลเลอร์เลยอ่ะพี่
โอ้ที่ใช้ได้ร่วมกี่เดือนกี่ปีดีวะเนี่ยโอ้
โอ้โหคุ้มมากทุกคนหูและกลิ่นดีมากอ่ะกลิ่นไม่เหม็นเลยนะคะบอกเลย
โคตรคุ้ม อ่ากลิ่นไม่มีกลิ่นครับ
บอกเลย
หรือ
ร้อยแปดสิบบาทพี่จะส่งฟรีได้ไหม
โอเคโอเคโอเค
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแช้ร์
มาแล้วนะคะมาแล ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
มาแล้วมาแล้วนะคะอ่ะเร็วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ับ มีคำถามเข้ามาร่วมแชร์กันได้นะครับเรายินดีตอบนะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนที่แอดมินแป้งไปพักเนี่ย มีพี่ถามเข้ามา เฮ้ยผมใช้ Hurricane มาตั้งนาน ล้างน้ำเปล่าตลอดเลย ไอโฟมนี่มันคืออะไรแล้วมันล้างยังไงครับ
โฟมตัวนี้นะครับผมโฟมตัวนี้คุณสมบัติของเขาเนี่ยจะช่วยขจัดคราบที่ฝังลึก เดี๋ยวให้แอดมินแป้งสาธิตให้ดูดีกว่ามันง่ายดายมากไม่ต้อง นี่เลยครับ อ่าฉีดฉีดตัวนี้เลยครับแอดมินแป้งโชว์กันไปเลย ฉีดอ่าฉีดฉีดเยอะๆไปเลยฉีดเยอะๆไปเลย อ่า นี่นะครับคุณสมบัติของเขาเนี่ยจะช่วยกัดสิ่งที่ฝังลึกอยู่ข้างในเนี่ยโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องออกแรงขัดอะไรเยอะแยะเลยเราเนี่ยสามารถขัดฉีดลงไปเนี่ยแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งใช้น้ำอัดฉีดออก
ใช่ ใช่ ฉีดลงไป ใช่ค่ะ
รับรองว่าใหม่
ตัวนี้เป่าลมอัดฉีดได้เลยนะคะ
อ่า
ย้ำว่ารุนแรงได้เอาง่ายๆเครื่องที่บ้านคุณมีเครื่องเป่าลมอัดไปเลยฉีดไปเลยกรองสแตนเลสแล้วแข็งแรงนะคะบอกเลย รองรับได้แน่นอนนะคะ
ไม่มีปัญหา
บอกเลยนะใครอยากได้กระป๋องนี้สั่งซื้อตอนนี้เลยค่ะฟรี
สิบออเดอร์เท่านั้นครับสิบออเดอร์เท่านั้นนะครับ
สิบออเดอร์เท่านั้นนะคะสิบออเดอร์เท่านั้นนะบอกเลยฟรีค่ะสองร้อยห้าสิบและบอกเลยนะใช้ได้นานมากพี่ก้องนานมากๆ
นานมาก
ถ้า
เออ
ลูกค้าเก่าอยากซื้อโฟมล้างเนี่ยเท่าไหร่ครับคุณแป้ง
ตอนนี้เราขายสองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบเรา
อ่า
ใช้ gift voucher นะคะเราจะลดให้ลูกค้าทันทีหนึ่งร้อยบาท จะเหลือสอง
ร้อย
เหลือสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบโอ้ก็จะลดอย่างเดียวเลยอ่ะแต่จะลดอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่ราคาเต็มมันสองร้อยห้าสิบเราจะลดร้อยหนึ่งให้ลูกค้าก็จะเหลือ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เหลือ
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 ร้อยห้าสิบบาทนะหนึ่ง
ครับ ครับโอเค ครับร้อยห้าสิบครับ <laughs> กลับไปดูนะครับที่ โฟมยังอยู่นะครับโฟมยังอยู่ประสิทธิภาพเขายังทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ
ผมใช้ Hurricane มาตั้งนานอ๋อถามมาแล้วโอเคเพิ่งเห็นนะคะ
อ๋อโอเค
เนี่ยคุณเบสซื้อเลยค่ะมีหรือยัง
ครับขอบคุณครับคุณเบสครับ
มีหรือยังคุณสั่งซื้อเข้ามาเลยนะคะลูกค้าเก่าบอกเลย
คุณ ภัคพลนะครับคุณภัคพล
ร้อยห้าสิบบาทพอแป้งลดให้หนึ่งร้อยบาททันทีราคานี้ส่งฟรีถึงบ้านเออราคานี้ส่งฟรีถึงบ้านไปอีกบอกเลยคุ้มมากนะคะกระป๋องนี้ใช้ได้นานมากนะคะพี่กระป๋องนี้ใช้ได้นานมากๆแล้วกระป๋องนี้คุ้มมากพี่ไม่ได้ล้างได้แค่กองนะ
ล้างอะไรได้บ้างอ่ะ
เงินทองอะไรล้างได้หมด
เงินทองเงินทอง
<laughs> เออ
ช่วงนี้นะครับต้องล้างนะครับเงินทองเป็นสิ่งที่อ่ะคนจับเราอ่ะ
บอกเลย แก้วแหวนเงินทองที่เป็นสแตนเลสอะไรเงี้ยที่เป็นทองเอาออกมาล้างได้
ครับผม ไลฟ์สไตล์ก็ได้เหมือนกันครับไลฟ์สไตล์ก็ได้เหมือนกัน
เรา เอ อ บอกเลยนะคุ้มมากคุ้มมากๆเลยนะคะไม่ได้ล้างได้แค่กองอย่างเดียวนะคะ
<laughs> คุ้มมาก อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะสอบถามพูดคุยได้นะคะ
สิบออเดอร์แรกเท่านั้นนะครับได้รับอ่าตัวน้ำยาล้างเนี่ยไปฟรีๆเลย
อ่าแถมให้ฟรีๆนะคะ
เราแถมให้ อ่า
แมสเออแมสนะคะแมส
ลืมไปได้ยังไงเนี่ย
แมสบอกเลยนะคะพี่กดไลค์กดแชร์กันหรือยังกดไลค์กดแชร์ ไลฟ์นี้ไปลงกลุ่มนะคะต่างๆ แท็กเพื่อนสามคนดู แป้งแจกแมส เออแจกแมส ตอนนี้แมสสำคัญมากนะคะสำคัญมากๆเลย ปกตินะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท บอกเลยไม่ขาย
ไม่ขาย
เออพี่กดไลค์กดแชร์ให้หนู
ไม่ขาย ไม่อยากขาย
หนูแจกพี่เลยฟรีๆนะคะเอาไปเลย
เอาไปเลยเอาไปเลยมีเท่าไหร่เอาไปเลย
พี่เอาไปเลย บอกเลยมีจำกัดนะคะ มีจำกัดนะสวยด้วยบอกเลย คุ้ม คุ้มมากๆนะคะ คุ้มมากๆนะ
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ
สอบถามกันมาได้ครับเข้ามาคุยเข้ามาจอยกันร่วมกันได้นะครับ
เราจะพบเจอกันทุกวันไหนคะพี่ก้อง
ทุกวัน
เอ
เสาร์
อ ทุกวันเสาร์นะคะ ทุกวันเสาร์
เสาร์
เวลาเราแน่นอนไหมคะพี่
เวลาเหรอเป็นช่วงบ่ายหลังหลังบ่ายไปดีกว่าครับ
เออ ได้ค่ะ
กินข้าวอิ่มๆมาเตรียมเลยครับเปิด Facebook นั่งรอเลยโปรโมชั่นดีๆมากมาย
ดีๆ มีทุกเสาร์
วัน
มีทุก เอ
เสาร์วันเสาร์
อ
อ่า
อืม
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยลืมอ่ะ ครับ
พี่ก้องอันนี้คืออะไรอะคะพี่
Hurricane Car Care ไง
เออตัวใหม่เหรอคะ
ตัวใหม่สินค้าใหม่เพิ่ง
ใช่ไหม เออ น้องใหม่เลย
เพิ่งเปิดตัวเมื่อตอน Motor Expo ที่ผ่านมามอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา
เอ้ ย เออ
หาเลือกหาซื้อกันได้นะครับมีหลายแบบหลายหลาย
นี่
คุณสมบัติให้เราให้เลือกใช้มองเห็นไหมล่ะ
อันนี้รถหนูแบบหนูอยากไปขัดคอนโซลนะพี่หนูต้องใช้ตัวไหน ตอนนี้มันราคาเท่าไหร่อะพี่ก้อง
ราคาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวพี่อัปเดตให้นะจ๊ะ ราคาไม่แพงรับรองเลยมาซื้อกับเราไม่ผิดหวังโปรโมชั่นเราก็มี
อ๋อ ใช่สามร้อยไหมพี่สามร้อยหรือสี่ร้อยตัวนี้
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบอุ้ยราคาไม่แพงนะพี่กระปุกใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ยป๊อกกี้เบ้อเร่อเลย
ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะรู้หรือเปล่า
อุ๊ย เอ้ย โปรโมชั่นอะไร
เรามี Hurricane Car Care อยู่สิบกว่าชนิดแต่เรามัดรวมกันถ้าปกติเนี่ยซื้อสิบชนิดรวมกันเนี่ย
อืม
สามพัน กว่าบาทเราไม่ขายนะเราขาย
โห
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้โห
ส่งฟรี
ทำไมมันคุ้มขนาดเนี้ยพี่
ต้องคุ้มอยู่แล้ว Hurricane เราชอบแจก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 
อ่ะแล้วถ้าสนใจนี้มีของพร้อมส่งใช่ไหมคะอืม
มี ขอแค่สั่งที่พร้อมส่ง
เอ้ย
<laughs> อ่ะ
โอเค
กี่โมงละสี่สิบเจ็ด
อืม
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนไปเราบอกโปรดีๆให้กับพี่ๆเขาอีกสักรอบ
อ่ะ
วันนี้นะคะซื้อกรองอากาศนะคะ ซื้อกรองอากาศแถมโฟมล้างสแตนเลสฟรีไปเลยนะคะ แป้งย้ำนะคะ สิบ ออเดอร์แรก สิบ ออเดอร์แรกนะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์ สามคน สามกลุ่มแท็กไปเลย แจกแมส แจกแมสแจกหมวก บอกเลยคุ้มมากนะคะ คุ้มมากๆนะคะ โปรดีๆแบบนี้นะคะ โปรดีๆแบบนี้เลยเนาะ โอเค แล้วย้ำนะคะ ลูกค้าเก่านะคะ ที่มีกรองอากาศแล้วสนใจมากโฟมล้างกระป๋องนี้ มาแคปเลย แคปอันนี้นะคะ ทักเข้ามาซื้อใน inbox เอาไปเลยร้อยห้าสิบแป้งให้ แป้งให้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ แป้งให้ร้อยห้าสิบบาทสำหรับลูกค้าเก่านะคะสำหรับลูกค้าเก่า โอเค
ใครที่มี voucher ยังไม่ได้ใช้ แคปครับ
เอามาเลยแคปเลยแป้งให้
แคปครับ
ส่งเข้ามาในเลยนะคะใน inbox ลดไปเลยหนึ่งร้อยจ่ายมาแค่ร้อยห้าสิบค่าส่งไม่ต้อง โอเค ค่าส่งไม่ต้องนะคะ บอกเลย ร้านเรานะ ไม่คิดค่าส่งจัดส่งฟรีถึงบ้าน เออ โอเค
ว่าไปพี่นี่ก็เท่เหมือนกันนะใส่หมวกใบนี้นะ เนาะ
อืม
ครับ <laughs> ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
เดี๋ยวมีสุดท้ายสุดท้ายผมขอฝาก Hurricane Cluster นะครับสำหรับช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะผู้ติดเชื้อโควิดนะครับขอฝากเบอร์ฮอตไลน์ของเราไว้นะครับศูนย์แปดศูนย์นะครับหกเจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งสามสี่ย้ำอีกครั้งนะครับศูนย์แปดศูนย์ หกเจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งสามสี่ใครต้องการความช่วยเหลือใครต้องการให้เราช่วยประสานงานนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับเรายินดีเต็มใจที่จะบริการนะครับแล้วก็ทำเพื่อช่วยเหลือสังคมเรา
ครับผม
ค่ะ
เราต้องรอดด้วยกันครับผม
ครับผม
เราต้องรอดนะไป
สำหรับวันนี้ขอบคุณคร
ขอบคุณคัะ
บ บ๊าย่บายบ๊ายบาย